สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Art Tarot นะคะ คลิปนี้อ่านไพ่กับคนวันศุกร์ค่ะ มาดูกันนะคะว่า หนึ่งเดือนต่อจากนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ คลิปนี้เป็น timeless คุณดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ไม่มีวันหมดอายุระยะเวลาหนึ่งเดือนนะ ขอเป็นตัวแทนในการอ่านไพ่ให้กับคนวันศุกร์นะคะ เป็นการอ่านดวงทั่วไปดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ดูเพื่อเป็นแนวทางอย่าเอาไปตัดสินใจประเด็นใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัว มีอะไรเกิดขึ้นกับคนวันศุกร์บ้างขอเป็นตัวแทนในการอ่านไพ่กับคนวันศุกร์นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ วางไพ่แบบ Celtic Cross นะคะ คุณบอกว่าสถานการณ์ของคนวันศุกร์นะ ในช่วงนี้ปล่อยไปตามโชคชะตานะคะ เป็นผลมาจากดิสนีย์นะ ตัวตนของคุณห้าเหรียญ เหนื่อยค่ะ มีการเสียหายมากในเรื่องของการเงิน หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ก็ได้นะ รู้สึกเหนื่อยล้ามากๆเลยนะคะ สถานการณ์ค่อนข้างไม่ค่อยดีเลยนะ The Tower หงุดหงิดโมโหนะคะ หรือมีการเสียเงินเสียทองแบบกระทันหันก็ได้เกิดขึ้นนะ พลังงานรอบข้างเป็นไพ่ของดิสนีย์โชคชะตานะคะ โชคชะตานำพาบางคนได้เกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหารถราบ้านช่องนะ เกี่ยวข้องกับพลังงาน Chariot การเดินทางให้ระมัดระวังการเดินทางเป็นพิเศษนะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณอุปสรรคปัญหาอาจจะมีการซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือปัญหาสุขภาพหรือแม้กระทั่งการเงินค่อนข้างแย่นะ การเงินระวังคนมาหยิบยืมเงินแล้วไม่ได้คืนนะคะ อุปสรรคก็คือช่วงเวลานี้อาจจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ไม่ได้มีความมั่งคั่งนะอยากมีความสุขความมั่งคั่ง คือเรามองว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดี บางคนมีเกณฑ์ในการเดินทางนะ หรือติดต่อคนทางไกลคนต่างชาตินะคะ เหมือนมีอุปสรรคในแง่ของ อ่า ช่วงนี้การเงินของคุณนะ ให้ระวังเป็นพิเศษหรือเกิดความเหนื่อยล้านะคะ คู่กับ The Tower ตรงนี้ สุขภาพก็ได้เช่นเดียวกันเนาะสิ่งที่อยู่ภายในใจคุณคือคุณปลีกวิเวกคุณรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว คุณน่าจะรู้สึกว่าคุณ เจ็บปวด กับคำพูดใครสักคนหนึ่งนะคะ ตรงนี้เรามองว่าอาจจะมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ได้หรือแม้กระทั่งคนในที่ทำงานนะ รู้สึกว่า ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะคะ บางคนรู้สึกสูญเสียนะ เสียอกเสียใจ นะคะ เสียเงินเสียทอง ประมาณนี้เนาะ และนะคะ เท่าที่ไพ่ปรากฏขึ้นมา อนาคตของคุณค่อนข้างดีนะ คุณจะมีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ บางคนได้แบ่งทรัพย์สินมรดก บางคนได้เงินได้ทองที่เป็นในลักษณะที่ดินอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าในแง่ของความคิดนะคะ หรือในแง่ของจิตวิทยาคือคุณจะมีความหนักแน่นมาก มั่นคงกับตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะใช้ธรรมะเยียวยาตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ปรารถนาที่ความมั่นคง ในเรื่องของการเงินการงานนะ ถ้าคุณกำลังหางานอยู่ก่อนหน้านั้นนะคะ คุณอาจจะ พยายามวิ่งเต้นติดต่อในเรื่องของการงาน Wheel of Fortune นะ การติดต่องานช่วงนี้ของคุณน่าจะรู้สึกว่าบางคนตกงานเนาะ แต่อนาคตของคุณค่อนข้างดีนะ มันจะมีชัยชนะเกิดขึ้น มันจะมีการประกาศผลออกมานะคะ แต่ว่าคุณจะต้องเป็นคนที่เรียนรู้นะ ศึกษาให้ลึกซึ้งในสิ่งที่คุณจะลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ หรือแม้กระทั่งการศึกษาเรียนรู้ใครสักคนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งการวางแผนธุรกิจของคุณเองก็ตามนะคะ คุณจะมีความหนักแน่นมั่นคงมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า จริงๆเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือความมั่นคงในเรื่องของการเงิน การงานมีความมั่นคงนะคะ แต่นะคะช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ The Tower ห้าเหรียญ การใช้จ่ายเงินไปแบบกระทันหันหรือความหงุดหงิดโมโหบางคนก็เป็นสถานการณ์ที่ เลิกลาหย่าร้างได้เช่นเดียวกันนะ อืม ขอดูหน่อยนะคะว่าจะเป็นยังไง อดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไง คุณมีการบล็อกกันนะ ในแง่ของความรู้สึกนะคะ ในแง่ของความรักเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุยกันในเรื่องของการเงินการงานเป็นซะส่วนใหญ่ แต่ว่าไม่ได้โรแมนติกเลยเนาะ แล้วยังไงต่อ มีอุปสรรคมากมายเลยนะคะ ทั้งการงานแล้วก็ความสัมพันธ์ด้วยนะ บางคนมีอุปสรรคระยะทาง บางคนมีอุปสรรคในครอบครัวเขาครอบครัวคุณนะคะ ส่งผลให้คุณนั้นนะคะ เบื่อหน่ายนะ คนที่รักก็ไม่ได้ คนที่ได้ก็ไม่รัก ไม่ค่อยถูกใจเลยนะคะ อ่ะ ขอดูหน่อย ห้าเหรียญตรงนี้คือ อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบมีใครสักคนหนึ่งมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่คุยเก่ง มี เขาเรียกว่ามี connection เยอะนะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณเหมือน คุณเอาเวลาไปโฟกัสที่การงานนะ คุณอยากเริ่มต้นงาน คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง แต่ว่าการเงินน่าจะค่อนข้างแย่ เงินขาดมือ นะคะ Tower คุณเยียวยาตัวเองได้นะคะ ช่วงเวลานี้คุณคุณปล่อย คุณเท คุณเป็นอิสระ นะ ช่วงเวลานี้สถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ในช่วงเวลานี้คือ คุณจะต้องกลับมาฮีลตัวเอง ดูแลรูปร่างหน้าตาตัวเอง ดูแลจิตใจตัวเอง คุณเป็นคนที่ เหมือนแบบ สวยหล่อดูดีนะ เป็นเดอะสตาร์ นั่นก็หมายถึงว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ช่วงเวลานี้ก็คือกลับมาดูแลฮีลใจตัวเอง ดูแลรูปร่างหน้าตาของตัวเองนะคะ แล้วก็ ฟื้นฟู คุณวางแผนในเรื่องของการหาเงินนะ แล้วก็รอคอยความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง รอการประกาศอยู่นะคะ Hermit คือ รู้สึกหงุดหงิดโมโหไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ ให้ระวังคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คนที่เป็นลักษณะคนที่มีช้อยมีตัวเลือก คนที่ปกปิดทำอะไร ลับหลังนะ บางคนอาจจะเป็น ธุรกิจสีเทา อืม มาหลอกให้ลงทุน นะ เป็นการหลอกลวงอะ เป็นไพ่ของความไม่บริสุทธิ์ใจ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ก็เป็นรักที่มีทางเลือก เป็นการลุ่มหลงในเรื่องของเพศของเซ็กส์นะคะ คุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น คุณจะหนักแน่นกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็คุณ รู้สึกสูญเสียนะ ผิดหวังมากๆเลยกับสถานการณ์นี้นะคะ อืม เป็นไพ่ของผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนนะ เป็นแม่ เป็นแม่ศรีเรือน รักความสะอาด เป็นคนที่ห่วงใยคนอื่นมากๆนะคะ คุณยึดมั่นถือมั่นในความดีนะ ถ้าสิ่งสิ่งนี้มันทำ มันเป็นปัญหานะ มันอาจจะผิดศีลธรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นนะคะ หนึ่งดาบ คุณยังคิดถึงคนเก่าๆเดิมๆ เรื่องเก่าๆเดิมๆอยู่นะ ตัวคุณเองเป็นคนฉลาดเก่ง คุณจะเลือกที่ตัดสินใจ กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่สตรองมากๆนะ ควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยตัวเองนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นคนที่มีปัญญานะคะ แล้วก็ หากมีปัญหาอยู่ในช่วงเวลานี้ก็หมายถึงว่าคุณจะต้องอ่อนโยนใจดีนะคะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจคนอื่น ความอ่อนโยนนะจะทำให้สถานการณ์ร้ายๆมันดีขึ้นนะคะ สาม สามไม้ สามดาบคือ เครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องครอบครัว คิดไม่ตกว่าจะทำยังไงดี อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นกับตัวเองนะ คุณอยากมีความมั่นคงในชีวิตทั้งในแง่ของครอบครัวแล้วก็ แล้วก็ การเงินเป็นปัญหาของคุณอยู่นะ คุณเครียดอยู่ในช่วงเวลานี้ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากเริ่มงาน อยากเริ่มธุรกิจ หรือแม้กระทั่ง อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ขอบทสรุปหน่อยค่ะ อืม คุณจะหนักแน่นมั่นคงกับตัวเองมากขึ้นนะคะ เป็นไพ่ของราชินีถือเหรียญคือความหนักแน่น ความรักที่มั่นคง คุณได้แต่คิดวนไปเวียนมา คุณมีความเครียดให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ในช่วงของเดือนนี้ของคุณน่าจะไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรที่ต้องใช้เงินเยอะนะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ Move on ออกจากสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์นะคะ คุณ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ไพ่บอกว่าเป็นในลักษณะของการหันหลังให้กับเรื่อง toxic หรือสิ่งที่มันไม่โอเคนะคะ หรือเป็นลักษณะของการตัดสินใจเลิกลาหย่าร้างออกไปจากจุดนี้ คุณจะได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ชายในลักษณะของคนอบอุ่นใจดี คนที่พูดคุยได้ทุกเรื่องเป็นลักษณะของที่ปรึกษามาในลักษณะของกัลยาณมิตร คนคนนี้เป็น character เหมือนเจ้าชู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเขาก็มีความรักดีๆให้กับคุณนะคะ ในอนาคตนี้ถ้าคุณไม่พอใจที่จะอยู่ในจุดนี้นะคะ ในแง่ความรักความสัมพันธ์คุณสามารถมีทางเลือกได้นะ เพราะว่าใต้สำหรับคุณได้ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเอง เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ออกไปจากเรื่อง toxic นั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทที่มัน toxic อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกเศร้าหมองนะคะ คุณจะได้รับ กัลยาณมิตรที่ดีนะ อาจจะมาแบบหลายคนด้วยกัน อาจจะมีพลังงานถึงสองคนเลยนะคะ คนที่ค่อนข้างมีอายุ มากกว่าคุณ แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันนะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่รักสนุกไม่ผูกพันก็ได้ หรือเขาคนนั้นก็ได้ที่คุณกำลังดีลอยู่นะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ชีวิตอยู่ในมือของคุณนะคะ แล้วก็คุณเป็น The Fool คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นั่นเองนะคะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ